คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สุข เอาละครับผมอาชีพสุดท้ายนะครับแต่ไม่ท้ายสุดแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาเป็นโจรกันนะครับผม การเป็นโจรนะครับ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ เราจะมาเล่นอาชีพโจรกันนะครับผมซึ่งพอมันเป็นคลาส2แล้วมันจะแบ่งออกเป็น2สายนะครับเป็น Rogue นะครับก็คือหัวขโมยกับเป็น Assassin นะครับก็คือนักฆ่า ทีเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยในการใช้ skill นะครับเพื่อเก็บเลเวลเพื่อเราจะผ่านไปคลาส3ผมจะสรุป2อันเลยแล้วกันนะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาโดยตรงเนาะมันจะต่างกันนิดเดียวนะครับโอเคนะครับเบื้องต้นเลยก็เหมือนเดิมครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับแล้วต้องการเล่นอาชีพโจรเนาะก็พยายามเล่นเกมเนี่ยครับพยายามกดปุ่มขวา R ล่างซ้ายนะครับก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆเขาให้ทำอะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆครับมันจะผ่านด่านได้ไวที่สุดครับผมอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บแล้วพอเดี๋ยวพอเลเวล5ปั๊บนะครับ job 5ก็จะเปลี่ยนอาชีพเลยทันทีใช้เวลาไม่นานครับประมาณ3นาทีนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเลยแล้วกันเร็วๆเลยแล้วกัน เอาละครับเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเล่นไวเหมือนโกหกเลยประมาณ2นาทีถึง3นาทีได้นะครับผมก็กดที่เปลี่ยนอาชีพเลยครับเราจะเป็นAssassin นะครับเราก็เลือกโจรก่อนนะครับผมเอาละทีนี้ Assassin นะครับ จะต่างกับตัว Rogue ยังไงนะครับผม ตัว Rogue อะครับมันจะใช้ skill ของอาชีพนักดาบในการเก็บเลเวลนะครับจะไวกว่าเท่าที่ผมลองดูนะไม่ว่าจะเป็นเล่น Archer เล่นอะไรนะครับเพราะว่าไอ้ max damage นะครับมันสามารถใช้ทั้งมีดนะครับแล้วก็ใช้ทั้งดาบมันหาง่ายกว่านะครับกับธนูนี้ก็คือผมมองว่าต้องไปอัพ dex ใช่ไหมมันวุ่นวายครับผมแต่ถ้าเกิดเล่น max damage นะครับอัพ strength ล้วนอ่ะ มันเหมาะเจาะกว่าอันนี้คือสำหรับตัว Rogue นะครับซึ่งผมมีตัวอย่างตรงนี้ให้ดูเพราะว่าอันนี้ผมลองเล่นดูในการหาเงินอย่างเดียวฟาร์มเงินอย่างเดียวและมัน drop ของได้ดีด้วยนะครับผม ตอนเล่นนะครับมันจะต่างกันแอปตรงที่ว่ามาถึงปุ๊บอะเราอะอัพ skill ตัว First Aid อะสักประมาณ10นะครับผมแล้วก็ไปอัพ Copy Skill ของนักดาบมาให้ได้30ก็คือ Max Damage นะครับสายเหมือนกันเลยนะครับทาง Assassin หรือว่า Rogue นะครับก็คืออัพ Strength ล้วนนะครับผมแต่ Rogue จะดีกว่านะครับตรงที่ในการหาเงินหรือหาของอ่ะเขาหาได้ไวกว่านะครับแต่ Assassin นะครับจะเก่งนะครับในเรื่องของ PVP นะครับในเรื่องของการล่าบอสนะครับ มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะเป็นสายพิษนะครับผม ทีนี้เรามาดูโจรกันเลยดีกว่านะครับถ้าเล่น Assassin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rogue หรือ Assassin นะครับ strength เหมือนกันก็คือ อัพ strength เหมือนกันนะครับผม ครับพอเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับน่าจะประมาณ job 12 ตัวที่เป็นผู้ช่วยครับจะเริ่มอืดแล้วนะครับผมมันจะเริ่มตี 1 1 2 2 3 3 นี่แหละเดี๋ยวเราจะต้องเตะออกนะครับพอจบบอสนะครับผมแล้วก็หาผู้เล่นที่เขามี BP สูงๆอ่ะให้มาช่วยเราเลเวลดีกว่านะครับผม มันจะทำให้เราผ่านด่านได้ไวและผ่าน quest ได้ไวขึ้นนะครับ กดเตะเลย หลังจากเราเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับสักประมาณ job 20 ได้นะครับหรือว่าประมาณ 18 นี่แหละครับผู้เล่นก็จะเริ่มอืดแล้วนะครับเราก็เหมือนเดิมครับเตะออกนะครับผมแล้วก็หาคนเก่งๆเข้ามาใหม่ให้เลเวลมากกว่าเราแล้วก็ BP ครับสูงๆก็ดีนะครับผม อีกวิธีหนึ่งที่เพิ่ม job ได้เร็วนะครับไปที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็ไปที่ on buff นะครับผมนี่กดรับให้หมดเลยมันจะเป็น XP job ครับ มันจะไวมาก แล้วก็ไป ไลบารินพาร์ทตัวนี้ครับรับมา job 29เห็นไหม job เดียวเอง อีกนิดอีกนิดอีกนิดปึ๊บเรียบร้อย job 30ครับคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนอาชีพได้อีกแล้วนะครับ เร็วมากเลยนะครับโอเคงั้นเราก็เลือกเป็น Assassin เลยนะครับผม พอหลังจากเปลี่ยน Assassin นะครับผมก็ยอมรับว่าอัพพลาดไปเยอะมากเพราะว่ามันเป็น skill ประเภทเดี่ยวนะครับผมลองผิดลองถูกไปหลายจุดมากนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เลยกลับมาอัพ Passive Skill นะครับแล้วก็เน้นไปทางการตีแรงเพื่อจบบอสให้ไวที่สุด นั่นแหละครับหรือว่าจบ monster ให้ไวที่สุดแทนนะครับผมโดยรวมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นเลยนะครับไอตัวที่ผมอัพผิดก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะเอาตัวที่ถูกอ่ะมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันอันนี้คือโดยประสบการณ์ส่วนตัวนะผมคิดว่าถ้าเกิดอัพแบบ ใช้ skill แบบเนี้ยมันผิดนะครับผม ผิดสำหรับผลในที่นี้หมายความว่าไงนะครับหมายความว่าเราอ่ะไม่มีมีดแอดเป็นสายพิษถูกไหมเราเล่นสายฟรีเพราะฉะนั้นเรายังใช้ของฟรีอยู่ในระหว่างคลาส2ก่อนจะไปคลาส3เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัดงบให้มากที่สุดนอกจากว่าคุณจะเป็นสายเติมหรือคุณจะสุ่มได้กล่องที่เป็นมีดพิษขึ้นมานะครับผมแล้วอัพแบบเนี้ยมันโอเคแต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบฟรีไปแล้วก็ไม่สามารถสุ่มได้ไอตัวมีดแอดพิษนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เล่นสาย strength ไปแล้วก็อัพ passive ดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆพอหลังจากที่ผมเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็ลองเปรียบเทียบนะครับกับแอปสายอาจินะครับปรากฏว่ามันตีเบานะครับผมยังไงเราก็ต้องอัพ strength นะครับ ลองดูตัวที่ผมเล่นนะครับมันจะตีเกือบพันเลยนะครับแล้วก็เป็น double ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผม เบื้องต้นนะครับผมยังไม่อัพอะไรนะครับยังเป็น strength เหมือนเดิมนะครับทีนี้ในส่วนของ skill อะครับ ผมอัพไปเลยนะครับในส่วนของ First Aid นะครับ15นะครับแล้วก็ Double Attack เป็น30นะครับแล้วก็ไปลงเรื่องการโจมตีนะครับให้มันตีแรงนะครับ Attack เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือลงมือขวานะครับ เมื่อผมอัพมือขวาเต็ม30แล้วนะครับผมจึงไปอัพ Sonic Bow เพราะว่ามันมี stun ใช้ในการ PVP แล้วก็การตีบอส skill ทั้งหมดเป็น skill เดี่ยวนะเพราะฉะนั้นผมเลือกตัวโซ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมลองไปดู Assassin สายอาจิมั่งนะครับเนี่ยสายอาจิตีไวนะครับ แล้วก็มี skill ตี300เห็นไหมครับผมเปรียบเทียบไปดูเลย เลเวลใกล้เคียงกันนะครับ34ของผม38นะครับ เนี่ยเขาตีอยู่ที่ เห็นไหม300แต่ของเราตี 1,100 นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัว Assassin นะครับแนวทางการเล่นถ้าแบบคิดว่าหาของไปเรื่อยๆผมจะเล่นเป็นสายนี้นะครับผม โดยพื้นฐานแล้วคนไม่เติมเงินนะครับยังไงก็สู้คนเติมไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นเราต้องค่อยๆ เก็บของแล้วก็ทำของไปเรื่อยๆดีกว่านะครับโดยวิธีการนะครับ พยายามทำกิจกรรมนะครับ ให้ได้ให้หมดนะครับเขาให้ฆ่าบอสอะไรก็พยายามทำกิจกรรมตรงนี้นะครับให้มันจบก่อนที่เวลาจะหมดนะครับผม แล้วก็พยายามเช็คชื่อเนี่ยครับยังไงเราเข้าไปปุ๊บมันก็เช็คชื่อแล้วแหละนะครับพอครบ28วันปุ๊บมันก็จะได้สุ่มการ์ดสุ่มนู่นสุ่มนี่ก็แล้วแต่โชคทีหนึ่งละกันนะครับผมในส่วนนี้ ส่วนในเรื่องการเก็บของหรือเก็บซีนีไปเรื่อยๆนะครับเราพยายามไปดูเลยครับว่าเราอยากคลาสอะไรเมื่อเราเล่นเป็นคลาส3นะครับให้ไปดูชุดเกราะให้พร้อมนะครับวิธีการหานะครับมี2แบบนะครับผมก็คือไปที่ Dispatch นะครับผมส่งผู้ช่วยเรานะครับหาของตามที่เราต้องการอย่างเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหม เนี่ยเราก็จะได้แล้วนะครับเราก็ส่งผู้ช่วยเรานะครับลงตัวนี้ให้ได้เร็วๆเพื่อที่จะหาชุดมาใส่นะครับผมหาให้ได้เยอะที่สุดนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีที่2ก็คือ เข้าไปที่ด่านผจญภัยนะครับแล้วก็ให้ไปรางวัลที่ฟิลเตอร์ อย่างถ้า เราจะหาเจลปี้ใช่ไหมครับ เราก็ส่งไปที่ map polling ได้เลยนะครับ โดยการกดคลิกไปปุ๊บ แล้วก็ส่งไปที่ map เท่านี้ครับ ก็จบแล้ว เราก็ได้เจลปี้แล้วนะครับผม โอเคครับ เรามาสรุปคลิปกันเลยนะครับ ก็คือเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นนะครับ กล่องจดหมายรับครบนะครับ ใส่การ์ดของอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้เห็นไหมของผมใส่ 3 ดาวจริงๆนะครับ แล้วก็อัพ strength ล้วนนะครับผม ส่วน skill นะครับผม ให้อัพ First Aid 20 นะครับผม แล้วก็สลับกันนะครับกับไอตัว Double Attack ให้ครบ 30 ก่อน แล้ว First Aid 10 แล้วค่อยไปอัพ First Aid 20 นะครับ พอ 2 อันนี้ 50 ปุ๊บ ให้มาอัพ skill Attack นะครับเพิ่มนะครับตัวนี้ตัวใช้มือขวา อีก 30 หลังจากนั้นก็อัพ skill ติดตัวไว้หน่อย Sonic Bolt ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไป PVP อ่ะหรือว่าในการเล่นลง Duel อ่ะ มันจะทำให้มีโอกาสติด stun น่ะ กับผู้เล่นน่ะสูงนะครับ มันจะทำให้เราผ่านง่ายขึ้น ผมก็เลยเลือกเป็น skill ไอตัว Sonic Bolt นะครับผม แล้วพอหลังจาก 59 ไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะเปลี่ยนเป็นสายอะไรอีกทีหนึ่งนะครับผม ในส่วนของการที่จะไป job ไวที่สุดนะครับ ให้กดที่ร้านค้านะครับไอตัว on buff quest on buff ตรงนี้ครับให้ทำให้ครบ อ่านง่ายมากเลยครับ ก็คือ PVP เรื่องของ boss MVP เรื่องของการ craft item 1ครั้ง ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก craft item เพื่อนๆก็ไป craft เรื่องของวัตถุดิบมาก่อนก็ได้นะครับ อย่างละชิ้น 2 ชิ้นอย่างเงี้ยครับมันก็ใช้ได้เหมือนกัน มันก็ถือว่าเป็นการ craft 1ครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ dispatch นะครับ ส่งนะครับพวกแมวไปใน quest ที่เราอยากจะได้นะครับ อุปกรณ์เศษของที่เราอยากได้ เพื่อปูทางไปสู่คลาส3นะครับที่เราอยากจะเล่น โอเคนะครับผม
แล้วพบกันใหม่ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้